ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ต้องเอาอย่างปิยบุตร เรามาถึงจุดนี้ได้ไง จุดที่ต้องลุ้นว่าพรรคฝ่ายค้านจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ สองสามวันมานี้ฟังเฉลิมชัยศรีอ่อนพูดถึงบทบาทของพรรคประชาธิปัตย์ในนามฝ่ายค้านแล้วรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ เพราะมันไม่สุด เวลาถูกถามเรื่องจะร่วมรัฐบาลหรือไม่คำตอบมันไม่ค่อยชัด เช่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคำตอบจากปากของเฉลิมชัย คือ วันข้างหน้ารัฐบาลจะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้จริง ก็เพราะแบบนี้แหละครับชาวบ้านถึงได้สงสัยท่าทีพรรคประชาธิปัตย์ว่า จะไปทางไหนกันแน่ ถ้าเป็นคำตอบจากประชาธิปัตย์ยุคนายหัวชวนจะชัดเจนไม่ก็คือไม่ไม่มีกัก โดยเฉพาะการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แต่ประชาธิปัตย์ยุคนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ครับ การอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือข้อเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ เมษายน ตลอด สอง วัน ฝ่ายค้านได้เวลาอภิปราย ยี่สิบสอง ชั่วโมง เป็น ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่จะพิสูจน์ว่า ฝ่ายค้านชุดนี้มีดีพอหรือไม่ พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านมาแล้วและแสดงให้เห็นแล้วในยุครัฐบาลลุงตู่ ที่พวกเขาตราหน้าว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการคอร์รัปชัน ผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันนัก หลักๆได้วาทกรรมตั๋วช้างตั๋วม้าแล้วก็เงียบไป หากเทียบกับประชาธิปัตย์ในยุคตรวจสอบรัฐบาลยิ่งลักษณ์สามารถลากขึ้นศาลจำคุกกันระนาวตั้งแต่รัฐมนตรีข้าราชการยันพ่อค้า มาตรฐานยุคนั้นนำมาสู่การเปรียบเทียบว่า ประชาธิปัตย์ยุคนี้จะยังมีดีพอหรือไม่ที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล โดยเฉพาะรัฐบาลระบอบทักษิณ ที่เริ่มต้นด้วยเรื่องอื้อฉาวมากมาย ทั้งในแง่นโยบายและการถูกครอบงำจากบุคคลภายนอก แม้การอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ไม่มีการลงมติ แต่ไม่ควรลดลาวาศอกให้รัฐบาลหากพบว่า รัฐบาลกำลังจะสร้างความเสียหายให้ประเทศ ไม่ควรคิดว่าเป็นเวทีทดลองฝีปากหรือแค่ตักเตือนรัฐบาล ขึ้นชื่อว่าการตรวจสอบต้องใส่เต็มไม่มีกัก หลังจากสัมภาษณ์วันเสาร์ดูอย่างกักกัก วันอาทิตย์เฉลิมชัยเลยต้องซ้ำอีกครั้ง การอภิปรายเราทำเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเป็นห่วง และขอให้มั่นใจว่า ยี่ห้อพรรคประชาธิปัตย์ยี่ห้อท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไม่มีมวยล้มอยู่แล้ว เราก็ท้วงติงไม่ใช่จะไปฆ่ากัน แต่เป็นการท้วงติงในสิ่งที่ถูกต้อง และทำในสิ่งที่ทำให้ประชาชนและประเทศชาติเสียหาย เราก็ต้องพูดในฐานะที่เป็นฝ่ายค้าน ต้องช่วยฝ่ายบริหารดูว่าท่านทำอะไรไม่ถูกต้องบ้าง หรือมีอะไรที่ควรจะทำบ้าง ซึ่งข้อมูลที่มีอยู่ถ้าปล่อยไปอาจถึงขั้นทำให้ประเทศชาติเสียหายได้ ไม่เช่นนั้นพวกผมคงไม่พูดถามว่าหากนายกรับฟังแล้วต้องกลับมาคิดใช่หรือไม่ เราก็พูดให้นายกฟังอยู่แล้ว ก็อย่างที่บอก เรามาถึงยุคที่ต้องถามพรรคประชาธิปัตย์ว่าค้านเต็มที่จริงหรือไม่ นั่นก็เพราะไม่มีความเชื่อมั่น ขึ้นชื่อว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่ว่าจะไม่ลงมติหรือลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คือมาตรการตรวจสอบรัฐบาลขั้นสูงสุด ที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้อำนาจฝ่ายค้านในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล หากคิดแค่จะท้วงติง ฝ่ายค้านสามารถยื่นกระทู้ถามได้ เวทีซักฟอกรัฐบาลไม่ใช่เวทีสำหรับการเตือน แต่เป็นเวทีที่ต้องจับรัฐบาลขึ้นเขียง และคงเป็นครั้งแรกในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของพรรคประชาธิปัตย์ ที่แม่ทัพในการอภิปรายไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค แต่เข้าใจได้เฉลิมชัยไม่ใช่มืออภิปราย และเข้าใจได้เช่นกันว่าพรรคประชาธิปัตย์ยุคนี้ไม่เหมือนยุคก่อน สำหรับพรรคก้าวไกลน่าจับตามองไม่แพ้กัน เพราะไฮไลท์การอภิปรายในครั้งนี้น่าจะเป็นปัญหากระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับนักโทษชายทักษิณชินวัตร หากพรรคก้าวไกลไม่แตะเรื่องนี้จะกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านที่รอฉวยโอกาสทางการเมืองไปในทันทีเท่านั้นเอง และมีแนวโน้มว่าพรรคก้าวไกลอภิปรายแบบฉาบฉวยไม่ลงลึกกรณีนักโทษชายทักษิณมากนัก เพราะมีการส่งสัญญาณจากบรรดาผู้นำจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกลมาเป็นระยะระยะว่า นักโทษชายทักษิณเป็นผลพวงมาจากการรัฐประหาร นับแต่พรรคอนาคตใหม่มาถึงพรรคก้าวไกลจึงแทบไม่มีการพูดถึงการคอร์รัปชันของระบอบทักษิณเลย นั่นเพราะเชื่อว่าทุกอย่างเกิดจากข้ออ้างในการทำรัฐประหาร การมองปัญหามิติเดียวของพรรคก้าวไกลจึงเป็นการทำลายบทบาทตัวเองในฐานะพรรคฝ่ายค้าน เพราะระบอบทักษิณคือการเชื่อมโยงอำนาจร่วม ยี่สิบ ปี รัฐบาลเศรษฐาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบอบทักษิณเท่านั้น และระบอบทักษิณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ทันทีที่อำนาจตกอยู่ในมือ พร้อมจะทำทุกอย่างแม้กระทั่งความย่อยยับของกระบวนการยุติธรรม วันนี้ขอชมปิยบุตรแสงกนกกุลสักครั้งเถอะครับ เขียนถึงการอภิปรายในสภาได้โดนใจจริงๆ ผมมีโอกาสค้นหาคลิปการอภิปรายในสภาในสมัยก่อนมาดูเพลิน ทำให้นึกถึงสมัยเรียนมัธยม สมัยเรียนมหาวิทยาลัย มีการอภิปรายญัตติสำคัญเมื่อไหร่ ต้องเกาะขอบจอ บางวันก็โดดเรียนไปนั่งดูทั้งวัน สสสมัยก่อนตั้งแต่คุณสมัครสุนทรเวช คุณชวนหลีกภัย คุณอุทัยพิมพ์ใจชน คุณไตรรงค์สุวรรณคีรี คุณจาตุรนต์ฉายแสง คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อภิปรายกันยาวแต่ไม่น่าเบื่อ และที่สำคัญไม่มีโพย ไม่ถือกระดาษอ่านแบบคำต่อคำ สมัยนี้คือแท็บเล็ตและคอม ไม่ต้องขึ้นจอสไลด์แล้วอ่านตาม แตกต่างกับสสรุ่นใหม่ๆในยุคปัจจุบันที่ส่วนใหญ่ถือกระดาษ เปิดคอม เปิด iPad อ่าน และขาดเสียไม่ได้ต้องฉายสไลด์ อันนี้คงเป็นรสนิยมส่วนบุคคลของผมเอง ผมชอบดู ฟังการอภิปรายแบบไม่มีโพย ไม่มีสไลด์ ไม่เปิดคอมอ่านมากกว่า เท่าที่ผมติดตามการประชุมสภาที่อื่นๆ ก็ไม่ค่อยพบเห็นการใช้สไลด์กัน ผมเห็นว่าการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่การนำเสนอรายงานหน้าชั้นเรียน ไม่ใช่การทำสไลด์เสนอโครงการต่อผู้บริหาร การอภิปรายในสภาต้องประกอบทั้งอวจนภาษาและวจนภาษา มี acting ท่าทางที่แสดงถึงการสื่อสารกับประชาชนและเพื่อนสมาชิก พร้อมด้วยข้อมูลที่เรียงลำดับวางโครงอย่างเป็นระบบ ต้องออกเสียงชัดถ้อยชัดคำ รอเรือลอลิง ควบกล้ำ มีไหวพริบปฏิภาณลูกเปียดลูกล่อลูกชนกับฝ่ายตรงข้าม ต้องพูดจบให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด ต้องไม่เร่งสปีดการอภิปรายจนฟังไม่ทัน รวมทั้งต้องมีการตกแต่งเติมสำนวนให้พอเหมาะพอดีแบบคำเดียวประโยคเดียว ผู้ฟังเห็นภาพ สัปดาห์หน้ามีการอภิปรายแบบไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ผมอยากเห็นสสก้าวไกลพัฒนาตนเองขึ้นไปอีก เลิกใช้โพย เลิกอ่านจากคอม และลองลดเลิกการใช้สไลด์ดูบ้างครับ ถ้าเราอินหมกมุ่นเข้าใจกับเรื่องที่เราจะพูด อย่างไรก็จะจำได้เอง ถ้าเตรียมข้อมูลเอง เตรียมบทอภิปรายเอง อย่างไรเสียก็ไม่มีทางพูดติดขัด ผมเห็นบรรยากาศการอภิปรายแบบอภิปรายในสภาจริงๆ แบบในสภายุคก่อนๆบ้างมิใช่ อภิปรายที่เหมือน แบบอภิปรายในสภาจริงๆ แบบในสภายุคก่อนๆบ้างมิใช่อภิปรายที่เหมือนกับการนำเสนอในห้องบรรยาย หรือในห้องประชุมในบริษัท ดังที่ปรากฏให้เห็นมากมายในปัจจุบัน ขอเป็นกำลังใจให้สสพรรคก้าวไกลทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่ในสภาครับ ครับ ถ้าได้ตามนี้การอภิปรายในสภาคุณภาพคับแก้วแน่นอน แต่จะทันหรือครับ เพราะที่เตรียมมาอยู่ใน iPad กับสไลด์หมดแล้ว ท่องไปด้นสดไม่ทันแน่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty